น้าเบียร์88สวัสดีครับ ขออภัยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ว่างเท่าไหร่นะมา ตัวนี้ VIVA CASTPRO นะ VIVA CASTPRO ตัวนี้เป็นหมุนซ้ายสีทองสวยมากนะครับ ดูความสวยซะก่อนนะฮะเห็นไหมดูตัว body นะครับ สวยมากๆเลยโอ้ยนี่ขนแมวไม่เป็นไร นะครับ นะดูความลื่น เป็นไง โอ้โคตรลื่นอะนะครับ ดูดิ สีทองนะหมุนซ้ายนะ มีเข้ามาแค่ตัวเดียวด้วยที่สำคัญโอ้โหมีมาน้อยเกิน นะเปิดหน้ารอกตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะเปิดหน้ารอกกดปั๊บ นี่ เห็นไหม นะครับ สับแขนเด้งนะครับ มีคลิกเสียงอยู่นี้ นะครับ ปรับคอน spool นะครับ ปรับหน่วงปรับคอน spool ได้สองข้างเลยเห็นไหมนะครับ ราคาสำคัญราคาถูกมาก 1,150 บาทนะครับ รอบเท่าไหร่เนี่ย รอบ 4.2 รอบ 4.2 ต่อ 1 นะครับนะจุสายก็ประมาณสัก100ถึง250 เมตรนะครับ250 เมตรถึง 300 เมตรนะ แล้วแต่หน้าตัดสายนะครับ ของใหม่มีกล่องเบอร์ 6,000 CL นะครับ 6,000 CL นะ สวยสวยจริงครับ จัดได้เลยนะ ใครหารอกหน้าดินหมุนซ้ายนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคาแค่ 1,150 บาทครับ ใน TikTok ส่งฟรีมีปลายทางครับผมจัดไป